ค่ะ ก็กราบสวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ มื้อนี้ปอพารวยปออีไตโอปอพารวย จะพาไปฟันแนวทางจากเจ้นุชยินข่าวว่า ปู่มาเขียนให้แล้ว เจ้นุชนี่เพิ่นเป็นคนใกล้ชิดเบิกทรัพย์ เพิ่นจะทำความสะอาดแล้วก็ ดูแล เพิ่นนอนอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ แต่ว่า ความว่าปฏิบัติดีของเพิ่นเฮ็ดนำปู่ดีปู่ละเข้าฝันพี่น้อง สิเป็นตัวใดเดี๋ยวฟังก่อน สวัสดีค่ะ เจ้นุช
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเป็นจั่งใดเนาะนี่ ทางโอปอ พารวยปออีไตปออิหยังนี่บ่ทันได้หูยินอยู่แหม
บ่
เจ้าฝันบ่เจ้
ว้ายเพิ่นก็มาบอกอะเนาะ
เป็นจั่งใดเจ้าทำความสะอาดเฮ็ดหยังให้เพิ่นติมื้อนั้น
แม่น ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วล่ะ เรียบร้อยของพอเฮ็ดแล้วแล้วก็ พอตกกลางคืนมาก็นอนนอนบ่
เบาแฮงเบาแฮงแหน่ก็ได้มันบ่ยิน
ก็นอนเออนอน นอนแล้วฝันจั่งใดบุนี่
คันเข้าฝันเจ้าแม่นบ่
ฝัน แม่น
บัดนี้อันที่เจ้าต่องวดมาที่แรกน่ะก็ฝันดีคือกัน
ฝันดีฝันว่าได้ก้อนเนื้อนั่นน่ะ
เจ้นุชนอนนี่ซุมื้อ
แม่นนอนนี่ซุมื้ออยู่กินอยู่นี่ซุมื้อ
อ่ะ เอาแต่ต่องวดเลยฝันว่าจั่งใด
ฝันว่าได้ไปทุ่งไร่ทุ่งนานี่แหละ
อืม
กับหมู่สองคน
อืม
บัดนี้ได้เนื้อถาดหนึ่งได้เนื้อถาดหนึ่งผันแบ่งส่วนกันคนละส่วนแหม
อืม เออถาดใหญ่บ่
บัดนี้ ถาดใหญ่ถาดพาข้าวแหม
ถาดส่ำใดเนี่ย
ถาดพาข้าวเรานี่แหม
เอ๊ะประมาณส่ำใดเฮ็ดให้เบิ่ง
เพี้ยรุ่นพี่แหมถาดแหม
หือคือใหญ่แท้
เออ
ถาดบักกว้างส่ำอันฝ้าอันนี้บ่ที่เจ้าเฮ็ดไว้นี่บ่โอ
แม่น ถาด้ใหญ่
เนื้อแดงๆเนี่ย
แดงแป๊ดเลยสดด้วยนะ
เนื้องัวนี่
ใหม่ๆเลยเนื้อใหม่แหม ใหม่ๆเลยแหม
อืม
เพิ่นก็ว่าเอ้าเรายังแบ่งกันคนละส่วนเนาะว่าซั้นก็เลยแบ่งกันเราก็เลยใส่ถุงก๊อบแก๊บครึ่งหนึ่งเราก็เลยอุ้มเอาเลยอุ้มเอาผู้เดียว
อืม อืม อืม
อุ้มเอาผู้เดียวเรา
อุ้มเอาคักเอาแน่
เอออุ้มเอาเนื้อก่อนนั่นน่ะ
อืมเจ้าฝันจั่งซี้แต่เก่าถูกเลขเดะเจ้
ว้าย
สามตัวบัดนี้คันเจ้าฝันแนวนี้แต่เก่า
ถ้าฝันแบบนี้เข้าเลยแหล้ว
อืม
ก็เลยบัดนี้พอมานอนอีก ก็เลยฝันเห็นปู่นี่ล่ะก็เลยฝันนี่แหละ
อืม
เพิ่นเลยมาย้ำให้เอ้าเลขมันสิบ่เป็นตัวนี้บ่ดอก เพิ่นว่า เพิ่นเว้าเนาะว่ามึงทุกข์มึงยากคักแท้ว่าซั้น
อืม
กูสิให้มึงก็น่าว่าซั้น
อืม
มึงบ่เคยรวยนำเขาจักเที่ยเลาว่า
ป๊าด
เลาบอกเลย
ปานนั้นเลยบ่เจ้
แม่น
เพิ่นแยะโตนเจ้าบ่
เพิ่นเหลือโตนเพิ่นว่าบ่มีเงิน
เจ้าเฮ็ดอันความสะอาดให้เพิ่นดี
เออเพิ่นก็เลยบอก
มื้อนั้นก็จนว่า FC เอาอิหยังก็มาฝาก
เอาไม้กวาดบ่มีไม้กวาดหลาย
ป๊า ด ไม้กวาดเบิดพอดี
แม่น
ก็จนเพิ่นเอามาให้จักอันมื้อ
สองอันเลยมื้อนั้น
โอ้ยขอบคุณเพิ่นแหน่เจ้นุชบาดนี้
ขอบคุณเพิ่นนั่นแหละเนาะ
FC ก็มาช่วย คือว่าเอาไม้กวาดมาให้
เออแม่น เอาไม้กวาดมาให้สองอัน
อันนี้จะเป็นเลขฝันเจ้นุชบ่แม่นเลขแฟนฝรั่งเนาะ
บ่
แฟนฝรั่งมิตรซีดีเนาะเจ้เนาะ
เขาก็ลุ้นนำเราคือกันตอนนี้
หลุดคักเนาะ โอ้เขาก็เอานำเจ้คือกัน
แม่นเขาก็ลุ้นคือกัน
โอ้แสดงว่าเจ้นุชดังอยู่เดะ
<laughs>
<laughs>
ถึงเมืองนอกพู้นเดะล่ะนี่บ่ธรรมดา
เจ้านั่งดีๆนะ ไปลูกไปโอ้ยหมาเพิ่นก็ได้
โอ้ย
ไปไปไป เอาบาดนี้อัน เพิ่นมาเขียนให้นี่ชัดๆเลยบ่
น้อยสามตัวแล้วเว้ย
แดงบ่ตัวหนังสือ
ไหวเวินๆๆๆมาแล้วเว้ยเนาะ
ป๊า ดเวินๆมาเลยติ
อืม
เขียนตัวใดล่ะเจ้
เพิ่นก็เขียนให้505ตัวเดียวเลย
505
แม่น
ข้อยวงกลมไว้ก่อนเด้อซั้น
เออตัวนี้ล่ะเพิ่นวงมา
แดงจึ่งครึ่งเลย
แดงจึ่งครึ่งเลยมาเลย
โอ้ บาดนี้เพิ่นสิให้เจ้นุชปลดหนี้
แม่น
เบิดหนี้เบิดสิน
อืมเพิ่นสิให้ไถ่ทองเอาเดะบัดนี้ ได้เวลาแล้วมั้ง้
โอ ชุดนี้ได้คันถูกนี่สิบ่ได้ใส่ทองพู้นบ่เจ้คืน
ฮ้วย ได้ใส่ทองอีหลีแล้วชุดนี้
ทองไปไสก็
ไป holiday ไปเที่ยว
มัน
หลายเดือนแล้ว
เจ้นุชเอาไปลงทุนหลาย
<laughs>
<laughs>
อันนี้
เอาไปลงทุนคักลงทุนแน่
ไปลงทุน
บู๊
ทุนหมุนเวียน
ย
อา
เอาให้กำลังใจเจ้นุชกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อเพราะว่า เจ้นุชก็ ดูแลปู่อยู่นี่ตลอดซุมื้อบ่ได้ไปไส เปลี่ยนน้ำหิ้งพระอิหยังนี่แม่นเบิด
แม่น
ค่ะผู้ใดจะขึ้นหิ้งปู่หิ้งย่าก็เจ้นุชเป็นคนเปลี่ยนให้เนาะ
จ้า
ค่ะส่วนมากจะดูแลปู่ย่านะคะ ก็เลยฝันเพิ่นได้เดียตนเพิ่นได้ให้
เพิ่นเลยให้505ตัวเดียว นี่ล่ะเลขเพิ่น
ให้จับนิ่งๆจับ เออจำทันละ ไอ้ที่แรกนี่เป็น255
แม่น
255นี่คือว่าฝันในเนื้อแม่นบ่
แม่นฝันว่าได้เนื้อสองก้อนไง แบ่งครึ่งกัน้ไง
โอ แบ่งครึ่งกันเนื้อสองก้อนก็เลยตีเป็น 255ต่องวด
แม่น ใช่
บาดนี้บ่คักเท่าปู่เขียนแม่นบ่
แม่นบ่คักกว่าปู่เขียนให้ ก็เลยนำอีกซะ เลยโอ้เพิ่นมาให้
ปู่เขียนแดงตัวแดงๆคือ505
505ตัวแดงๆ505ตัวเดียว
เพิ่นให้เจ้ารวย
เพิ่นอยากให้รวยแล้วเพิ่นว่า
เพิ่นอยากอันเลียโตนเนาะคือปฏิบัติเพิ่นดีเพิ่นก็เลยเลียโตนเพิ่นเลยอยากให้เจ้นุชนี่มีเงินมีทองใช้
แม่น
ดีเด้อล่ะเจ้ สาธุเด้อ สาธุนำเด้อเจ้นุชปู่เพิ่นให้บาดนี้สองตัวตัดออกมา255550
สาธุได้แล้ว แม่น
เออเลขอัน50นี่ก็งามตรงกับเบิกทรัพย์อยู่
นี่ล่ะ
เจ้นุชก็ฝันตรงกับเบิกทรัพย์เทิง55เนาะ
แม่น
บ่ตรงแต่25ดิ
นี่ล่ะ ตรงอยู่เดะ
เออ เป็นกำลังใจให้เจ้นุชในการดูแลปู่ย่า คลิปนี้คือโค้งสุดท้ายเนาะเจ้นุชมีซ้ำนี่เห็นบ่
มีส่ำนี้ล่ะจ้ะ
ก็สิโค้งสุดท้ายแล้วมื้ออื่นเลขออกเนาะเจ้เนาะ
แม่น
มาลงก่อนบัด FC เพิ่นจดจนวินซะมั้งนี่เพิ่นได้คักแล้วจี้นี่เนาะ คือเจ้นุชก็ดูแล ปู่ย่าซอยเบิกทรัพย์ค่ะพี่น้อง เพิ่นก็อยู่นี่ล่ะ เวลามีหยังก็เพิ่นก็ค่อยไปซอยเนาะ
อยู่นี่แหล้ว
เวลาเบิกทรัพย์ไปรำบวงสรวงเพิ่นก็ไปซอย จัดของจัดสถานที่ให้ มื้อนี้ก็ถือว่าย้ำเจ้นุชโค้งสุดท้ายผู้ใกล้ชิด คือเจ้นุชเพิ่นนอนอยู่นี่ บัดนี้เจ้นุชมั่นใจบ่
ก็มั่นใจเลยล่ะ
เอาคันมั่นใจอวยพรให้ FC หน่อยค่ะ
ก็อวยพรให้ FC ทุกคนทุกคนร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะจ้า
คือให้เข้าเนาะ
ให้เขาทุกคนนั่นล่ะจ้ะ
คัน เห็นเบิกทรัพย์อยู่ไสเจ้นุชก็อยู่หั้นล่ะเนาะ
แม่น
เฮาสิคันแม่นได้ หม้องอยู่หม้องเซาปู่ย่าได้ลานพญานาคนี่ก็สิดีเนาะเจ้เนาะ
ก็ดีแล้ว
คือเจ้นุชสิเป็นคนดูแล เป็นคนเฝ้าคนดูแลให้แม่นบ่
ก็จั่งซั้นล่ะอยู่แล้ว
อยู่นำปู่นำย่าคือ ดูแลทุกอย่างค่ะ แขกไปไทยมา
ทุกอย่าง
ต้องได้เจอเจ้นุชล่ะเนาะ
จ้ะ
เจ้นุชชอบสุดๆตัวไหนย้ำให้หน่อยโค้ง
505
505 3ตัวตรง505ตัดเลนเอาเนาะกับ
ตัดเลนเอา
255
เออ แล้วก็ 55ตัดเลนเอา
ก็ตัดเลนเอาเนาะ
มีแค่นี้ล่ะ เลขบ่หลาย
ค่ะ FC ชอบจังตาม สำหรับเลขลับเพื่อนฝรั่งนี่ไม่ส่ง ยังไม่ส่งเนาะ
ยัง
เดี๋ยววันพุ่นน่ะโดนๆจังเห็นมาเทียนบ่เจ้
แม่น
เพิ่นถือยามใดเพิ่นจังบอกว่ะ
เพิ่นถูกจั่งใดจั่งค่อยบอก
ค่ะงวดนี้ก็ให้โชคให้หมานเด้อค่ะ พี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ้นุช ค่ะขอบคุณหลายๆสำหรับไม้กวาดมาทำความสะอาดให้ปู่ย่านะคะ ปู่เพิ่นศรัทธาเนาะเจ้เนาะมื้อนั้นก็หอบผักให้เนาะ
แม่น <chuckles>
โดนก็ดีดีล่ะ FC ก็ได้ เจ้นุชก็ลวกแซ่บคือหยังนี่ ค่ะเอาขอบคุณเจ้นุชค่ะ มาลุ้นวันที่16ด้วยกันเนาะค่ะเนาะ
จ้า